สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวบนตรงสูตร B ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร B สูตร B ยังไม่หลุดนะครับ เจ็ดตัว ยังไม่ปรับให้เป็นสูตรมาตรฐานแปดตัวเพราะเขายังไม่หลุดเลยนะครับ เดินดียังไม่หลุดสูตรนี้นะ สูตร B หนึ่ง สิบบนสูตร B สูตรที่หนึ่งคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ วันที่สองคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า วันที่สามคำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หน่วยบนสูตร B หลุด สูตรนี้หลุดนะครับหลุดหนึ่งงวด ตั้งแต่ปรับเป็นเป็นแปรมาตรฐานหลุดไปหนึ่งงวด เราใช้สูตรที่เดินอยู่ แปดตัวมาตรฐานนะครับสองสูตรสูตรสองกับสูตร สามนี่เป็นสูตรเสี่ยงโชคในงวดนี้เนาะ ในบนสูตร B สูตรที่สองคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สูตรที่สามคำนวณได้แปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าเจ็ด เราก็มาเทียบผลวัดดวงกันดูนะครับ ชนสามสูตรคือ ศูนย์สี่เก้านี่ไง ศูนย์ศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เก้า เพราะนั้นจะเป็นชนสองสูตรนะครับวัดดวงไปที่ ชนสามสูตรไปเลยนะครับ หน่วยบนก็ชนกันที่ ชนกันเจ็ดตัวเลยเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้าไม่ชนหนึ่งไม่ชนนั่นเอง เมื่อเรามาจับเป็น ของกระบวนตรงสูตร B จะได้ในกรอบนี้นะครับถ้าสูตรไม่หลุด เมื่อเรามาคัดชุดเด่น เราจะใช้สูตรแต้มในการคัด แต้มสิบหน่วยเด่น สูตรเจ็ดเก้าก่อนแล้วก็เด่นสิบหน่วย สูตร A L เจ็ดแปดสูตร B ใช้สองในสามสูตรนั่นเองวัดดวง เจ็ดเก้า เขาก็ขีดก่อนมีบวกกันได้เจ็ดแล้วได้เก้าเราขีดไว้ก่อนเนาะตัวไหนบวกกันได้เจ็ดแล้วได้เก้า มันได้เจ็ดได้เก้า เจ็ดเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มเก้าเนาะ ถ้าจะถ้าสูตรแต้มเข้า แต้มเข้ากับสูตรตรงเข้าก็จะอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนี้เนาะถ้าสูตรแต้มไม่เข้าก็ต้องดูที่ ถ้าสูตรแต้มไม่เข้าก็ต้องวัดที่ สูตรเด่นทั้งสองสูตรนั่นเองเอามาฮะ เราจะสองในสามเนาะเราดู สี่ห้าหกเจ็ดแปด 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 แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ชนเด่นสามสูตร หนึ่งสองสาม คือหนึ่งขีดกับสองจุดนี่ชนเด่นสามสูตร หนึ่งขีดกับสองจุด ก็มีแค่สองชุดนี้นะครับชนเด่นสุด
ฉันว่าปีศาจหินถูกกองทัพสวรรค์จับจะคุยได้อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ท่านคิดอะไรอยู่
สามสูตรสีแดง ชนเด่นรองสองสูตร สองจุดเด่นอย่างเดียว เด่นชนเด่นอันนี้เด่นชนแต้มอย่างละสูตร
ข้าไม่สูงนะ
เด่นทั้งสองสูตร
พวกเขาไม่ได้สู้กับ
เด่นทั้งสองสูตร เด่นชนเด่นทั้งสองสูตรชนเด่นทั้งสองสูตร อืม ชนเด่นทั้งสองสูตร เด่นชนแต้ม ชนเด่นทั้งสองสูตร
ยังไม่ไปอีก
ยังไม่ชนแต้ม
จำเป็นต้องมีคนขวางไว้
ชนเด่นกับชน
ข้ารับมือได้
แต้มอย่างละสูตร เด่นทั้งสองสูตร
ถ้าหากมีพี่ชายข้า ข้าจะถูกจับได้นั่นจบเลยนะ รีบหนีไปอย่ามัวพินิจ
ในวงกลมคือชุดเด่นนะครับสำหรับ สูตรสองกระบวนตรงชุดนี้
รีบไปสิ
ค่ะ สูตรสองตำบลตรงสูตร B ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นได้ตามใจชอบเลย ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลย
มีปัญญาเข้ามาเลย
มีวิธีคิด มีวิธีตัดคัดให้มันเหลือน้อยชุดแบบไหนก็สามารถทำได้ด้วยตนเองเลย ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ